สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำเสื้อตัวนี้ให้ดูนะคะเพื่อนๆเสื้อตัวนี้นะคะ อาการก็คือเขาจะมีมาแค่นี้แหละนะคะเนี่ย ข้างหน้ามีแค่นี้นะแล้วก็ข้างหลังมีแค่นี้นะคะเนี่ย มีแค่นี้แต่ทีนี้ลูกค้าเนี่ย แล้วมันจะมีอีกชิ้นหนึ่งนะเป็นเส้นยาวๆแบบนี้อันนี้พี่นาตัดออกแล้วนะคะ มันจะเป็นเส้นเอาไว้ผูกข้างหลังแต่ทีนี้ลูกค้าเนี่ย เขาอยากจะ ให้นะคะ ต่อเป็นเสื้อยาวลงไปเนาะ ต่อเป็นเสื้อยาวลงไปนะคะ เนี่ย ทีนี้ถ้าต่อเป็นเสื้อยาวลงไปเนี่ยเราก็จะต้องมาดูว่าถ้าหากว่าเรายืดยางออกหมดเนี่ย ชิ้นหลังเนี่ยมันจะกว้างเท่าไหร่นะคะ เนี่ย ยืดออกหมดแบบเนี้ย ฉะนั้นนะคะเราจะเย็บโดยที่มียางนี้ไม่ได้เราจะต้องเลาะยางนี้ออกก่อน เลาะยางออกก่อนนะคะเพื่อที่จะต่อชิ้นก่อน เราจะได้รู้ว่าชิ้นหลังใหญ่เท่าไหร่เพราะว่า ตัวนี้มันเราจะไม่เพิ่มซิปให้ลูกค้านะคะ เนี่ย แล้วส่วนชิ้นนี้ เนี่ยพอเราตัดแล้วตรงนี้มันหักเข้ามาเนาะลืมเผื่อนะคะลืมเผื่ออันนี้ลืมเผื่อนะคะเพื่อน เนี่ย เราก็จะต้องตัดให้เอ็นเอ็นออกนะคะ แต่อันนี้พี่นาตัดผิดไปนะเนี่ยเราจะต้องตัดให้เขาเฉียงแบบนี้นะ เขาจะได้มีความใหญ่อยู่นะ เพราะว่าลืมไปว่ามันเวลามันคว่ำลงแล้วมันจะหักเข้าไง ลืมคิดนะคะ เดี๋ยวเรามาเลาะยางชิ้นหลังนี่ออกก่อนนะคะชิ้นหลังตรงเนี้ยเลาะออกก่อน พอเลาะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาผ้าชิ้นนี้โบเนี่ยนะเลาะออกนะคะเลาะกลางออกเพราะว่าเขาเย็บสันทบมา พอเสร็จแล้วนะเรายังไม่ต้องวัดอะไรนะคะเราก็เอาชิ้นหลังเนี่ย ชิ้นหลังที่เราเลาะยางออกเนี่ย มาเย็บเลยนะคะเย็บติด พอเราเย็บต่อเสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปโพ้งนะคะ ไปโพ้งเส้นที่เรายังไม่ได้โพ้ง ให้เรียบร้อยเนาะ เสร็จแล้วนะคะเราเอาผ้าที่เหลือนะคะเลาะออกแล้วเราก็ไปโพ้งริมหนึ่งด้านนะคะเพื่อที่เราจะเอามาใส่กับชิ้นหน้า งานชิ้นหน้าของลูกค้าก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะเนี่ย เป็นประมาณแบบนี้เราก็จะยกนะคะชิ้นนี้ให้ใกล้เคียงกับรอยเว้าตรงนี้นะคะรอยเว้าตรงนี้ จับแต่งให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เอาเข็มหมุดกัดไว้ อันนี้เราคุยกับลูกค้าแล้วนะคะว่าเราจะเย็บกดลงไปนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่เย็บกดลงไปตรงนี้เนาะถ้าเราทำเส้นตรงมาแค่ตรงนี้นะคะ เนี่ยถ้าเราทำเส้นตรงแค่ตรงนี้เนาะตรงนี้มัน จะโชว์พุงนะลูกค้าเขาไม่เอานะคะ เราก็เลย บอกว่าถ้าทำวิธีนี้เราจะต้องเย็บกดลงไปในผ้าชิ้นนี้ลูกค้าโอเคก็ ทำนะคะ เป็นผ้าชีฟองอ่ะมันก็จะ ลื่นไหลง่ายหน่อย ทำค่อนข้างยาก แต่งให้เรียบร้อย พอเรากัดเสร็จแล้วเนาะเราก็จะเย็บคิ้วไปบนนี้นะคะ เย็บไปตามชิ้นรูปแบบเดิมนะคะ เย็บกดไว้แบบนี้เลย พอเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเจียนนะคะเจียนชาย เจียนให้ชายกว้างๆหน่อยนะ เหมือนเอเอค่ะ แบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาดูชิ้นหลังนะคะชิ้นหลัง ที่เราต่อไว้ตรงนี้นะคะเราก็จะเอายางยืด ที่เราเลาะออกนะคะหรือเราจะเอาเส้นใหม่ก็ได้ ใส่เข้าไปให้ลูกค้าเหมือนเดิม ใส่ซ้อนเข้าไปให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ วิธีใส่ยางนะคะเราก็เอายางวางบนนี้นะแล้วก็พับเข้าไปนะคะแล้วก็ย้ำยางไว้ด้านหนึ่งก่อน ย้ำเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นตีนผีข้างเดียวพอเราใส่ตีนผีข้างเดียวแล้วเราก็เอาตีนผีเราเนี่ยมาเบียดเลยนะคะเบียดยางเรายังไม่ต้องตัดนะคะเรายังไม่ต้องตัด เบียดแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นคิ้วหนึ่งเส้นข้างหลังแบบนี้นะเพื่อที่เราจะ สอดยางไว้ข้างในนั่นแหละ ต้องใส่ยางนะคะเพราะว่าถ้าไม่ใส่เนี่ยเสื้อมันจะตัวใหญ่แล้วก็ ดูรูปทรงไม่สวยนะคะถ้าหากว่าใส่ยางช่วยกระชับ ด้านหลังเนี่ยลูกค้าก็จะสวมใส่ง่ายแล้วเวลาใส่แล้วเนี่ยมันก็จะกระชับตัว ให้ทรงสวย พอเราเย็บตลอดแล้วนะคะเราก็ดึงยางนะคะดึงยางด้านนี้นะคะดึงเนี่ยดึงแล้วก็ไล่ความย่นนะคะ เนี่ยนะคะ ถ้าลูกค้าอวบนะคะถ้าลูกค้าอวบก็ไม่ต้องดึงย่นมากเนาะเราก็กลับมาดูทางนี้ นะคะเนี่ยแบบนี้ ถ้ายางเราเส้นใหญ่เวลาเราดึงเนี่ยย่นเยอะเนี่ยลูกค้าก็จะแน่นมากนะคะแต่ถ้ายางเส้นเล็กไม่เป็นอะไร เนี่ย ถ้าหากว่าเราตัดยางไว้ก่อนเนี่ยมันจะมีปัญหาไงเผื่อว่าเราตัดเล็กไปมันก็จะย่นเยอะอะไรอย่างเงี้ย พอเราตัดที่หลังนี่เราสามารถขยับได้นะคะต้องการแค่ไหนพอเราพอใจกับยางแล้วนะคะเราก็ย้ำเลยย้ำติด ด้านข้างเลย หลังจากนั้นนะคะถ้าเราปล่อยยางไปแบบนี้ใช่ไหมมีแต่ยางข้างบนเนี่ยผ้าข้างล่างมันก็จะ ย้วยนะคะใส่ไม่แนบเราก็เลยจะเดินยางนะคะเดินยางเส้นเล็กให้ลูกค้า เป็นเดินสม็อกนะคะต่อมา เพื่อที่เวลาลูกค้าใส่แล้วนะคะเขาจะ กระชับส่วนใต้อกลงมานะคะประมาณช่วงเอว เดินแบบนี้สัก 4-5 เส้นนะคะ พอเราเดินยางชิ้นหลังแล้วนะคะเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็จะเข้าข้างเลยนะคะเย็บเข้าข้างไปเลย เย็บเข้าข้างก็เย็บจากเส้นเดิมนี้ลงมาเลยนะ ยึดตะเข็บข้างเดิมเป็นเกณฑ์นะคะ ตรงชายนะคะตรงชายเราไม่ได้คำนวณไว้ว่าต้องเท่ากันเนาะเดี๋ยวเรามาเจียนที่หลังเราทำส่วนอื่นๆให้เสร็จก่อน เสร็จแล้วเราก็กลับออกมาดูนะว่าตัวเนี้ยเป็นยังไงนะคะ ถ้าจะถามหาว่ามันจะสวย เหมือนที่เขาทำตั้งแต่แรกเริ่มเลยไหมมันก็คงไม่สวยขนาดนั้นนะคะเพราะว่ามันเป็นงานแก้ไขเนาะ เนี่ยก็จะได้ประมาณแบบนี้นะคะเนี่ยข้างหน้าก็จะได้ประมาณแบบนี้ตัวเล็กๆแบบนี้ แต่ถามว่าเขาใส่ได้ไหมเขาใส่ได้นะคะเพราะว่าข้างหลังเนี่ยมันเป็นยางยืดเนี่ย ยืดออกมาก็ได้ประมาณนี้นะคะ ยืดออกมามันก็ใหญ่อยู่นะ เนี่ยเพราะเราไม่ได้ตัดผ้าอะไรทิ้งเนาะเสร็จแล้วเราก็ไปโพ้งข้างให้เรียบร้อยนะคะ ไปโพ้งมาแล้วนะคะตะเข็บข้างเราก็พับเย็บ ชายเลย ชายเราก็แต่งให้เรียบร้อยนะคะ แต่งให้เรียบร้อยว่าเราต้องการชายเท่ากันขนาดไหนเราก็พับเย็บเลยนะ โบนะคะ โบที่เราเอามาทำต่อเนี่ยมันเป็นผ้าเฉลียงนะคะ เราก็จะพับเย็บ1ตีนผี อย่าถามราคานะคะว่าตัวนี้แก้เท่าไหร่นะ เพราะว่า ช่างเองก็ยังไม่รู้ว่าจะคิดราคาเท่าไหร่นะ แต่ก็ ไม่แพงหรอกนะคะ ถามว่าทำยากไหม มันก็ ยากพอสมควรนะคะ กว่าเราจะคำนวณ ชิ้นงานได้ ลูกค้าท่านนี้เขา อยู่อเมริกานะคะ อยู่อเมริกาแล้วเขามาเที่ยวเมืองไทยเขาก็เลยเอางานมา ทิ้งไว้ให้ซ่อมนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับ ประมาณอาทิตย์หน้า ทำแบบนี้3ชิ้นนะคะ3ชิ้น พี่นาทำลูกไม้เสร็จไปแล้ว1ชิ้นก็เหลือชีฟองตัวนี้กับสีแดงอีกตัวหนึ่งนะยังไม่ได้ทำนะคะ คิดขึ้นได้ก็เลยเอามาทำให้เพื่อนๆชมเผื่อเพื่อนๆเจอเคสแบบนี้นะคะ ก็จะได้เสื้อตัวใหม่1ตัวแบบนี้นะคะเนี่ย มันจะดูไม่ออกนะคะ มันจะดูไม่ออกว่าเป็นเสื้อยังไงเนาะ เสื้อแบบนี้มันต้องขึ้นหุ่นเนาะ มันต้องขึ้นบนตัวคนแล้วมันถึงจะยืดออกมาแล้วเราถึงจะรู้ว่าเนี่ยจะใส่ยังไงนะคะเนี่ย ก็เสร็จแล้วนะคะ เสื้อตัวสั้นต่อให้เป็นตัวยาว หากเพื่อนชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่นาซ่อมผ้าด้วยนะคะ ไปแล้วจ้า